ร้อยเจ็ดสิบวินาที
ทำเวลาได้ร้อยเจ็ดสิบนาทีวินาทีนะครับ บั้งไฟหนองบัวลีนะครับ กำนันดอนครับเป็นไงวันนี้ปีนี้เอาบั้งไฟมากินเลยเหรอ
โอ้ยของดีราคาถูกครับของดีราคาถูก
ใช้บริการลำตัวใครครับท่าน
อ๋อทำเองครับทำเองล้วน
แต่ผมได้ข่าวมาว่าใช้สอราชวงศ์
ๆ ไม่ใช่ครับไม่ใช่ขอยืนยันไม่ใช่นะครับ
ไม่ใช่เหรอ
ครับ
เป็นไงครับบุญหนองบัวลีปีนี้
อ๋อก็รู้สึกว่าตะการตาครับตะการตา
ยิ่งใหญ่
ยิ่งใหญ่บั้งไฟล้านสองบั้ง
ครับผมบั้งกำลังอยู่บนฐานนี้ของใครครับท่านกำนัน
เอาของเสียพีระทวีชาติครับบั้งไฟล้านครับ
บ้านแทนคุณ
ใช่ครับใช่ครับบ้านแทนคุณมาช่วยครับ
ขอบคุณพี่กำนันดอนมากครับ
ครับครับครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
บั้งไฟล้านหนองบัวลีครับ
นะครับหน้าฐานจุดเหลือหนึ่งคนนะครับ ธงแดงก็ยังตั้งให้เห็นอยู่นะครับ ผมใจรอสักครู่ครับพี่น้องก็ไม่เกินน่าจะไม่เกินสองนาทีครับ บอกอำลา
หางเสียบออกเด้อหางเสียบออกเด้อ มามามาซอย เคลียร์เคลียร์เคลียร์โลโลเคลียร์ทางเคลียร์เคลียร์ทางนะ อย่างเร็วเอออย่างเร็วอย่างเร็ว
บั้งไฟสิบล้านบ้านแทนคุณนะครับ ทำการจุดที่บ้านหนองบัวลีนะครับผม ไปต่อนะครับ
ทราบว่ามีหางเครื่องด้วยนะครับ หลังจากที่บั้งไฟ สามจุดศูนย์แปด ขึ้นสู่ฐานจุดแล้ว ทีมงานลงจากฐานจุดแล้ว พ่อใหญ่วิไสบอกว่า เบิ่งดีๆจับตาจับตา เบิ่งหางเทียนว่ามันจะใส่กางเกงในวะเพิ่นว่า เดี๋ยวจะไปเบิ่งใกล้ๆดอกเด้อพ่อใหญ่วิไสเด้อ ไม่รู้ว่าหางเครื่องจะใส่กางเกงในหรือเปล่าวันนี้ รอจะข้าวพี่น้องรอจะข้าว ขอบคุณเกียรติรัตน์วิชาและก็ทีมงานนะครับที่ ร่วมด้วยช่วยกันในการนำบั้งไฟ ขนาด สามจุดศูนย์แปด มาร่วม งานประเพณีบุญบั้งไฟหนองบัวลี หนองบัวลองและหนองบัวคำ
เรามาดูบั้งไฟล้านบ้านหนองบุรีนะครับ มาพบกับมือต่อสาวสวยนะครับ รู้สึกยังไงครับวันนี้ครับ
ก็รู้สึกเอ่อเป็นการมาครั้งที่สองของครั้งนี้นะคะ
ครับ
ก็ตื่นตาตื่นใจค่ะ แล้วก็เป็นเกียรติ
ที่มาที่ไปของบั้งไฟค่ายนี้มายังไงครับ
เอ่ออันนี้เป็นบั้งไฟของบ้านแทนคุณค่ะ ก็เป็นของบอสพีระทวิชาติค่ะ
ครับ
ก็เอ่อเป็นของบริษัททั้งหมด ห้า บริษัทในเครือของบอสนะคะ ก็มีบริษัทอาบาทอสโลจิสติก
อ๋อ
บริษัท พี ที วี Supply Chain แล้วก็บริษัท พี ที Auto Carrier แล้วก็บริษัท เอ ที จี ค่ะ ของดวงใจ Manufacturing ทั้งหมด ห้า ห้า บริษัทในเครือของคุณพีระค่ะ
ครับ เกี่ยวกับโลจิสติกหมดเลยใช่ไหมครับ
อ่าก็มีเป็นหลายธุรกิจด้วยกันค่ะ
อ๋อ
ค่ะก็จะมีโลจิสติกด้วย มีกล่องกระดาษด้วยนะคะ แล้วก็จะมีเรื่องของเอ่อฟาร์มออร์แกนิกด้วยอย่างเงี้ยค่ะ
ครับนำบั้งไฟมาวันนี้มาเพื่อความสนุกสนานหรือยังไงครับเหตุผลของการนำบั้งไฟมา
ก็ ก็ อ่าบอสเรื่องความสนุกสนานค่ะ เพราะว่าบอสเป็นคนที่ชอบกิจกรรมร่วมกิจกรรมหลาย ๆ อย่างของทางชุมชนอะไรเงี้ยค่ะ
เป็นการตอบแทนสังคมนะครับ
ใช่ค่ะเป็นการตอบแทน
คืนคืนกำไรให้สังคมเป็นการทำ
ใช่ ใช่ค่ะบอสเป็นการคืนกำไรให้สังคมแล้วก็เป็นการเอ่อเขาเรียกอะไรบอสเป็นคนที่มีจิตสาธารณะอยู่แล้วอะไรเงี้ยค่ะ ก็ตอบแทนชุมชนด้วยในในในนี้ด้วยเลยค่ะ
ครับ แล้วปีต่อๆไปจะมีบั้งไฟมาที่หนองบัวลีอีกไหมครับ
มีแน่นอนค่ะ
ครับ ขอบคุณบ้านแทนคุณนะครับ
ค่ะ
มือต้อสาวสวยครับ บั้งไฟล้านนะครับ รอชมนะครับ สถิติจะออกมายังไงนะครับ อดใจรอสักครู่นะครับ
ใช่บักไฟลามโซขาดตกลงรอฐานนะครับให้พี่น้องระมัดระวังน้ำ เพื่อความปลอดภัยของพี่ของน้อง มัจจุราชมองไม่เห็นโตนะครับ นาทีระทึกใจจะเกิดขึ้นแล้ว ขอให้พี่น้อง ให้ความสนใจด้านหน้าฐานนะครับ เป็นบั้งไฟขนาดหนาสามอ้วนกินไหล ขอทีมงานทีมงานบ้านแทนคุณจงโชคดี ห้า สี่ สาม สองหนึ่ง ไป
บั้งไฟล้านบ้านแทนคุณนะครับจุดที่หนองบัว
สุดยอดในการเดินทาง ขอเสียงปรบมือให้กำลังใจกับทีมงานบ้านแทนคุณครับพี่น้อง
ลำตัวขึ้นเนียนมากๆ สุดยอดนะครับบรรยากาศชื่นมื่นหลังจากบั้งไฟบ้านแทนคุณหนองบัวลีขึ้นสู่ฟ้านะครับทะยานขึ้นสู่ฟ้าลำตัวเนียนมากๆ
ขนาดใหญ่นะครับ เห็นกันไปเห็นกันไป อ่ะมากมายพี่น้องติดตามนะครับ ชัดเจนทุกคนสำหรับไฟครั้งนี้ เป็นไฟเล่นจุ่มไฟหัวเดินนะครับ เป็นไฟปิดหัวเดินเปิด ร้อยเจ็ดสิบวินาที